Good morning เช้าวันที่ 2 ครับ เก็บกระเป๋าไปอาร์เมเนียกัน เริ่มต้นการเดินทางวันนี้ 8 โมงเช้านะครับ ยอมทิ้ง breakfast เพราะกลัวไม่ทันรถไปอาร์เมเนียครับ เดินไปตามถนนเมเทคีจนถึงถนนใหญ่แล้วข้ามสะพาน จากนั้นเลี้ยวซ้ายเดินไปอีกประมาณ 300 เมตรนะครับ ผ่านสวนสาธารณะ ก็จะถึงป้ายรถบัสที่เราจะเดินทางไปยังสถานีขนส่งแล้วครับ นี่คือป้ายรถบัสที่เราจะขึ้นไปสถานีขนส่งวันนี้นะครับ ก็มี 2 ทางเลือกคือบัสสาย 301 และ 350 กับมินิบัสสาย 538 547 และ 550 ใครมีของเยอะนะครับ แนะนำให้ขึ้นบัส ไม่แนะนำให้ขึ้นมินิบัสนะครับ เพราะคันเล็กมาก เมื่อลงรถแล้วก็ข้ามถนนเส้นเล็กตรงฝั่งที่เราลงรถบัสเลยนะครับ โดยให้สังเกตทางม้าลายสีแดงครับ หน้าสถานีขนส่งออตาชาลา เดินมาเจอร้านอาหารฮาลาลแห่งหนึ่ง ถ้าต้องการก็ร้านนี้นะครับ เมื่อเดินเข้าไปในสถานีก็จะเจอบันไดตรงนี้นะครับ ให้เราเดินลงไปได้เลย จุดขายตั๋วจะอยู่ใกล้ๆกับบันไดเลยครับ Ticket ไปเยเรวานราคา 30 เจลต่อคน รถก็จอดด้านหน้าเลยนะครับ ผมเอากระเป๋าไปเก็บเรียบร้อยแล้ว รถจะออก 10 โมงนะครับ ตอนนี้ก็ได้อยู่บนรถแล้วนะครับ marshrutka ไปเยเรวาน รถจะออกประมาณ 10 โมงนะครับ สภาพรถใช้ได้ทีเดียวนะครับ ก่อนไปประเทศอาร์เมเนีย แนะนำให้แลกเป็นเงินดรัมไว้สัก 5,000 ดรัมนะครับ เพื่อซื้อซิมการ์ด เพราะที่ด่านจะไม่มีร้านแลกเงินครับ ใช้เวลาเดินทางจากสถานีออตาชาลาถึงชายแดนประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาทีครับ ออกจากตม.จอร์เจียแล้วนะครับ ก็หน้าหลังทั้งสองเลย ไม่รู้เป็นอะไรชอบจริงๆ ปั๊มหน้าสุดท้ายเลยครับ นี่คือด่านพรมแดนฝั่งจอร์เจียนะครับ เรากำลังจะไปอาร์เมเนียซึ่งอยู่ฝั่งโน้นครับ ก็ขึ้นรถคันเดิมนะครับ จ๊อบพาสปอร์ตอีกครั้งพร้อมวีซ่าอาร์เมเนีย เจอกันที่อาร์เมเนียครับ ออกจากตม.อาร์เมเนียแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังมองหา marshrutka ของเราอยู่ ถ้าหาไม่เจอก็ดูเพื่อนๆที่มาด้วยกันนะครับ ตอนนี้พยายามหาคนเสื้อแดงอยู่ เพราะจำง่ายที่สุด เจอแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ สมาชิก2ท่านหายไป น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับวีซ่านะครับ ตอนนี้ตม.อาร์เมเนียเปลี่ยนกฎการขอวีซ่าให้เป็น e-วีซ่าทั้งหมด แทนที่จะเป็นการขอวีซ่าที่หน้าด่าน ใครจะมาอาร์เมเนียก็เตรียมให้พร้อมนะครับ มิเช่นนั้นก็อาจมีปัญหาเหมือนสมาชิก2ท่านที่กล่าวมาครับ เลยด่านอาร์เมเนียมาแล้วนะครับ อย่างแรกที่จะต้องทำก็คือตรงไปที่ร้านขายซิมการ์ดก่อนเลยครับ ดูว่ามีร้านไหนบ้าง น่าจะมีอยู่เพียงแค่ร้านเดียวนะครับ บรรยากาศสองข้างทางระหว่างชายแดนจนถึงเมืองซาปิทักนะครับ ก็จะเต็มไปด้วยร่องรอยประวัติศาสตร์ ที่สหภาพโซเวียตได้เคยสร้างความรุ่งเรืองไว้ให้ประเทศอาร์เมเนียครับ หลังจากเดินทางจากด่านมา 1 ชั่วโมง 30 นาที รถก็จะแวะให้ผู้โดยสารพักรับประทานอาหารที่เมืองซาปิทัก ก่อนเข้าเยเรวานรถก็จะแวะที่เมืองซาปิทักเพื่อให้เราพักรับประทานอาหารประมาณ 20 นาทีครับ ระหว่างการเดินทางจากเมืองซาปิทักไปเมืองหลวงเยเรวาน รถก็จะพาเราลดเลี้ยวไปตามไหล่เขา สองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยภูเขาหิมะ ซึ่งก็ได้สร้างความน่าตื่นตาตื่นใจให้กับคนต่างถิ่นอย่างเราได้ไม่น้อยเลยครับ ใครแอบเผลอหลับระหว่างการเดินทางในช่วงนี้ ถือว่าพลาดมากครับ จากเมืองซาปิทัก รถก็จะพาเรามุ่งหน้าไปยังสถานีขนส่งกิลิเกียของเมืองเยเรวาน ใช้เวลาเดินทางในช่วงนี้ประมาณ 2 ชั่วโมงครับ ตอนนี้ได้ลงรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือไปหารถเมล์เพื่อไปที่พักกันครับ ที่เรากำลังอยู่ตอนนี้ก็คือกิลิเกีย bus station นะครับ ซึ่งก็เป็นสถานีขนส่งหลักของเมืองเยเรวาน การจะขึ้นรถเมล์เพื่อเข้าเมือง เราจำเป็นต้องข้ามถนนไปอีกฟากหนึ่ง แต่ตรงจุดนี้เราไม่สามารถข้ามถนนได้โดยตรงนะครับ จำเป็นต้องลอดอุโมงค์แห่งนี้ไป เข้ามาแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ สองข้างทางก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าเอาสินค้ามาขาย มีทั้งผลไม้ของสด เสื้อผ้าของใช้ต่างๆ มากมายเลยทีเดียวครับ ให้อารมณ์เหมือนเดินในตลาดหรือศูนย์การค้ามากกว่าการที่จะเดินแค่เพื่อข้ามถนน พอออกจากอุโมงค์นะครับ เดินตรงไปอีกนิดเดียวก็จะถึงป้ายรถเมล์แล้วครับ ที่นี่ก็มี 2 ตัวเลือกเหมือนกันนะครับ ก็คือบัสและมินิบัส ผมเลือกขึ้นบัสสาย 259 ไปลงที่ Blue Mosque อย่าลืมจ่ายเงิน 100 ดรัมให้คนขับตอนลงนะครับ รถเมล์ที่นี่ 100 ดรัมตลอดสายครับ ใน Google Map จะไม่มีข้อมูลการเดินทางด้วยรถประจำทางในประเทศอาร์เมเนียนะครับ ผมแนะนำให้ใช้แอป transit.am จะมีข้อมูลการเดินทางด้วยรถประจำทางทุกสายในกรุงเยเรวานเลยครับ ก่อนเช็คอินที่พักผมก็แวะแลกเงินก่อนนะครับ แลกในเมืองเรทจะดีกว่าที่ประเทศจอร์เจียครับ หลังจากไม่ได้กินกาแฟมาหลายวันนะครับ วันนี้ลองซะหน่อยที่อาร์เมเนียครับ ได้มาแล้วนะครับ Coffee Frappuccino ราคา 800 ดรัม ตีเป็นเงินไทยก็ 70 บาทนะครับ ก็ถึงที่พักแล้วนะครับ หลังจากเดินทางมาร่วมๆ 7 ชั่วโมง ขอเวลาไปงีบอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วค่ำๆออกไปเดินเล่นในเมืองกันครับ